สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์สูตรโมจินะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
อยู่นี่กันหมดเลย
ให้กับแฟน
ใช่ครับได้ความยิ่งใหญ่
นี่นะคะก็เป็นสไลม์โมจิของเรานะคะเป็นสีส้ม
เสิร์ฟต่อเลยนะครับความยิ่งใหญ่ของ คณิษฐาคุณจันทร์ จ้องแต่จะจับคณิษฐาเป็นพิเศษนะฮะ ออร่าดีครับออร่าดี
ๆให้ไปแล้วก็ทุ่มตีบอล
นั่งก่อนเลยนะ
ชอบนิชาวี
นี่เหรอ
ครับตกเป็นลมนะ
ที่นั่ง ที่นั่งกินเบียร์รอเฮ้ยมาสามทุ่มมา
ทุ่มตีบอลให้ให้มากลางนะครับไม่ว่าจะเป็นการรุกหัวเสาหรือว่าการตีกลับ
ตอนนี้ตัวบล็อกของ คิวบาก็ตามมาไม่ทัน
นะดูความยืด
นี่
ดี
คนเรามันเปลี่ยนกันได้นะ
สวัสดีฮะ
กันใหญ่ไปกันใหญ่
เนี่ยวันนี้นี่ทางคณิษฐาเองยังยังเสิร์ฟไม่เสียยังเสิร์ฟไม่เสียแต้มเลยนะ
ไม่เปิดไม่ต้องไป มีตัวเบียร์
หมายเลขเก้าที่มนเนี่ยครับลิเบโร่เนี่ย
มีตัวไอ้ไหน
เขามีฉายานะครับ ปะทูปะทู
โอ้พ่อซื้อ อะไรมาเพียบเลยนี่
อือฮึ
ดู
ธรรมดาเขาจะ
นี่ดูนี่
ปะทูหน้างอคอหัก
ถุงเฉยๆ
นะคะ ถ้าอยากได้ก็ เอ่อทำดูละกัน คือความจริงเรามีเพจร่วมกับมามิอยู่เพจหนึ่งนะคะ ที่ซึ่งขายเหมือนกันนะคะ ขายอยู่ ใครอยากได้ใครอยากได้ก็
ใครเห็นกระติกไหม
ใครอยากได้ก็มาแบบติดต่อทางเพจได้นะคะ ชื่อเพจว่า
อ่าครับก็
อ๋ออัดคลิปกันอยู่
เอ่มขายสไลม์ and squishy
นักกีฬาของไทยเรา
นะคะ
คงจะมีทีวีจอใหญ่นะครับ
ก็พิมพ์เข้าไปเลย นะคะ
ที่สนามนะครับถ่ายแผนภาพไปนะครับ
ก็อืมเราก็จะเป็น แพ็คให้
ก็ก็ดีครับ
แต่อันนี้คือมันเลอะนิดนึงนะ
เขาก็จะเอาใจไทยเราเหมือนกันนะฮะ
แต่ใช้ได้อยู่นะ
ก็แบบขอรีวิวนิดนึงนะ ก็คือนะคะ อันนี้เพื่อนสั่งไว้นะคะ เป็นเอ่ม
โต้สุด
โมจิสีเลือดนะคะ ก็ขนาดละห้าบาทก็ประมาณนี้
เสิร์ฟกินแต้มอย่างเดียวเลย
ค่ะก็จะเขียนเป็นอะไรยี่ห้อค่ะสไลม์
ไม่ไม่ใช่
and squishy นะคะ
บอลหัวเสาดูอย่างเดียวครับ
ก็สำ ก็ถ้าอยากติดตามก็
ลูกเสิร์ฟก็เป็นทีเด็ดครับ
เข้าไปดูทางเพจได้นะคะ ถ้าหรือสอบถามก็ได้นะคะสำหรับวันนี้
คือตอนนี้ ขอให้ข้าม
สวัสดีค่ะ
ขอให้